สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะกับช่อง KYOTO series วันนี้ KYOTO ก็จะมาสปอยซีรีส์จีนเรื่องนายเย็นชากับยายปลาหมึกในตอนที่ เก้าถึงสิบสอง ให้ทุกคนฟังกันนะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปรับฟังการสปอยกันเลยค่ะนางเอกเอาสร้อยมาใส่ก็ยิ้มหวานจนไม่ได้ยินที่หลานเมยบอกว่าพระเอกนิสัยดีถือโอกาสนี้ลองดูสักตั้งก็ได้ไม่ควรปล่อยให้เขาหลุดมือไปส่วนพระเอกตอนนี้ก็อยากเป็นเพื่อนกับนางเอกเลยเรียกเก้าเจ็ดให้ช่วยสมัครเน็ต e-cloud Music ให้จนเก้าเจ็ดแปลกใจบอกว่าถ้ามีคนรู้จักรู้ว่าลูกพี่สมัครเน็ต e-cloud คงฮือฮากันใหญ่ขณะที่นางเอกกำลังนั่งอ่านคอมเมนต์จากเหล่าแฟนคลับจู่ๆก็มีข้อความบอกว่าฉันจะไปต่างประเทศสัก สองถึงสาม วันตามด้วยเบอร์โทรศัพท์ทำเอาเหล่าแฟนคลับสงสัยถามเข้ามารัวๆว่าหมอนั่นเป็นใครกันอยู่ดีๆก็มาทิ้งเบอร์ให้หนูน้อยหมึกของพวกเขาได้ยังไงกันผิดกับนางเอกที่รู้ว่าเป็นพระเอกก็ดีใจจนเก็บอาการไม่อยู่รีบบอกเพื่อนว่าพระเอกเข้ามาคอมเมนต์เธอด้วยเพื่อนแซวแอบส่งข้อความหากันทางนี้ด้วยตายแล้วฉันจะทนความโรแมนติกนี้ไม่ไหวแล้วนะเพื่อนถามนางเอกเป็นแฟนกันอยู่แล้วนี่จะมาดีใจอะไรกับแค่เขากดติดตามแล้วก็ให้เบอร์มานางเอกเขินบอกแล้วไงว่าแค่แกล้งเป็นแฟนกันเฉยๆเพื่อนเลยบอกอีกหน่อยก็ไม่ต้องแกล้งแล้วความรู้สึกของคนเรามันเปลี่ยนกันได้นางเอกรีบโทรหาพระเอกด้วยความตื่นเต้นพระเอกบอกว่าพรุ่งนี้ฉันจะต้องไปนอร์เวย์แต่เช้าจะบินกลับมาวันที่สองตอนสี่โมงยี่สิบนางเอกรีบตอบเสียงหวานเข้าใจแล้วค่ะหลังจากคุยกันเสร็จก็ดีใจแอบยิ้มน้อยยิ้มใหญ่จนหลานเมยต้องบังคับให้เล่าให้ฟังหน่อยหลังจากที่นางเอกเล่าหลานเมยบอกนางเอกว่าเขาคงอยากให้เธอไปรับที่สนามบินใช่ไหมไหนบอกว่าเขาไม่สนใจแบบนี้มันสนสุดๆเลยนี่นาวันต่อมาพระเอกก็พาลูกทีมไปขึ้นเครื่องพร้อมกับไอฉิงพระเอกมาถึงนอร์เวย์ก็พาทุกคนมาทำความรู้จักกับหนานเวสามีของผู้จัดการซึ่งเขาเป็นหุ้นส่วนของพระเอกและดูแลสาขาใหญ่อยู่ที่นี่จากนั้นหมานเวก็พาทุกคนเดินชมห้องซ้อมและบอกให้ทุกคนซ้อมกันตามสบายขณะที่พระเอกนั่งดูดอกไม้อยู่นะก็โทรมาอวยพรวันเกิดพระเอกและถามว่าชอบเซอร์ไพรส์ที่เตรียมไว้ให้ไหมพระเอกเลยบอกว่าชอบสุดๆเลยนะวันให้พระเอกไปรับสร้อยที่เธอจองไว้ที่นอร์เวย์เพราะตอนนี้พระเอกอยู่ที่นั่นพอดีด้านนางเอกก็นอนยิ้มหวานดีใจที่พระเอกมากดติดตามเธอหลังแปรงฟันเสร็จนางเอกก็คิดได้ว่าวันนี้เป็นวันที่สิบสี่กุมภาเธอควรมีของขวัญให้เขาถึงเราจะแกล้งคบกันก็เถอะฉันควรให้อะไรเขาซะหน่อยแล้วถ้าเขาเตรียมของขวัญให้เราล่ะจากนั้นก็ยิ้มหน้าบานพระเอกมารับสร้อยให้นะตามที่เธอขอร้องนางเอกโทรไปหาพระเอกแต่ก็สายไม่ว่างทำเอานางเอกเศร้าเขาคงยุ่งอยู่ฉันไม่ควรโทรไปรบกวนเขาพระเอกรับสายนะที่โทรมาขอบใจ และกำชับพระเอกนักหนาห้ามทำสร้อยหายเชียวล่ะไอฉิงชวนพระเอกมาดื่มกาแฟแต่สุดท้ายก็ต้องทะเลาะกันเพราะเธอเผลอพูดถึงหวังฮาวขึ้นมาพระเอกเลยลุกขึ้นออกไปไอฉิงตามมาก็เจอกับกลุ่มวัยรุ่นที่นั่งดื่มกันอยู่และเข้ามาพยายามชวนเธอดื่มด้วยไอฉิงกลัวมากตะโกนเรียกให้พระเอกมาช่วย พระเอกได้ยินไอ้ฉิงร้องให้ช่วยก็รีบมาต่อยและคว้าไม้ไล่ตีพวกวัยรุ่นไอ้ฉิงเห็นพระเอกชกต่อยเลยเผลอพูดต่อว่าที่เขาเอาแต่ใช้กำลังแก้ปัญหาโดยไม่ตั้งใจและบอกว่าเธออาจเข้าใจผิดพวกวัยรุ่นอาจอยากแค่ชวนเธอดื่มเหล้าก็ได้แต่เธอไม่เข้าใจภาษาเสี่ยวมี่เข้ามาช่วยไอ้ฉิงพระเอกเสียใจที่ไอ้ฉิงพูดแบบนั้นเลยเดินจากไป พนักงานเอาเค้กที่ไอ้ฉิงสั่งมาให้ไอ้ฉิงบอกเสี่ยวมี่ด้วยเสียงเศร้าว่าตอนแรกเธอกะจะฉลองวันเกิดเลยแอบไปจองเค้กไว้นึกไม่ถึงว่าจะพังไม่เป็นท่าเสี่ยวมี่ปลอบใจและบอกให้เธอไปพักเสี่ยวมี่เข้ามาหาพระเอกพระเอกที่กำลังอารมณ์ไม่ดีเลยถามเสี่ยวมี่ว่าทำไมถึงเลือกที่จะไปอยู่ทีมของโลโซ แทนที่จะเป็นทีมของเขาเสี่ยวมี่เลยพูดตรงๆว่าในหมู่พวกเราห้าคนผมกับพี่คล้ายกันที่สุดและพวกเราทุกคนเคยนับถือโลโซเป็นหัวหน้าทีมมันเป็นสัญลักษณ์เป็นตัวแทนของจิตวิญญาณมันคือจุดเริ่มต้นของความฝันของผมผมรู้ว่าที่ทีมแตกไปเป็นเพราะหวังห้าวกับอ้ายฉิงแต่พี่จะทรมานและโทษพวกเขาไปตลอดชีวิตแค่เพราะความผิดครั้งเดียวไม่ได้หรอกจากนั้นเสี่ยวมี่ก็เอาเค้กที่อ้ายฉิงเตรียมไว้ฉลองวันเกิดให้พระเอกพร้อมกับบอกว่าพวกเราสามคนมีอะไรจะบอกพี่สุขสันต์วันเกิดนะขณะที่พระเอกนั่งทำแผลอยู่นางเอกก็ส่งข้อความเสียงมาบอกว่าสุขสันต์วันวาเลนไทน์สุขสันต์วันเกิดหวังว่าทุกอย่างในนอร์เวย์จะราบรื่นขอให้สนุกกับวันเกิดนะคะอธิษฐานแล้วก็อย่าลืมกินเค้กด้วยล่ะเข้าใจไหมคะวันต่อมาก็ถึงวันแข่งขันพระเอกบอกลูกทีมว่าไม่ต้องตื่นเต้นถ้าแพ้คู่ต่อสู้เพราะความสามารถไม่ถึงขั้นก็ไม่เป็นไรแต่ที่ห้ามเด็ดขาดคือห้ามยอมแพ้กลางคันเข้าใจไหมจากนั้นพวกเขาก็เรียกความฮึกเหิมเพื่อสร้างความเชื่อมั่นด้านไอฉิงรู้ว่าเสี่ยวไปชอบเธอและเห็นเธอเป็นไอดอลมาตลอดเลยมาอวยพรและบอกว่าหลายปีมานี้เธอเฝ้ามองและเห็นความสามารถของเขาและเชื่อว่านายจะเป็นแชมป์โลกและสร้างชื่อเสียงให้จีนได้เสี่ยวไปบอกว่าตอนนั้นผมได้เห็นคุณเฉิดฉายอยู่บนเวทีและแอบสาบานกับตัวเองไว้ว่าสักวันหนึ่งผมจะเป็นเหมือนคุณวันนี้จึงสำคัญกับผมมากนางเอกก็นั่งดูการแข่งขันและส่งเสียงเชียร์สู้ๆอยู่ที่บ้านแล้วการแข่งขันของเสี่ยวไปก็เริ่มขึ้นเขาผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะกับคู่แข่งอยู่หลายครั้งจนทุกคนเริ่มกังวลแต่สุดท้ายเสี่ยวไปก็พลิกสถานการณ์กลับมาชนะและคว้าแชมป์ให้กับจีนได้สำเร็จด้านนางเอกก็ดีใจมากที่ทีมพระเอกชนะลุกขึ้นกระโดดโลดเต้นด้วยความดีใจและรีบโทรหาพระเอกทันทีพระเอกขอบคุณพร้อมกับถามว่าอยากฟังเสียงเชียร์ประเทศจีนไหม จากนั้นก็ยกโทรศัพท์ขึ้นเพื่อให้นางเอกได้ยินเสียงเชียร์ที่ดังกึกก้อง นางเอกได้ยินก็ดีใจรีบตะโกนว่ายินดีด้วยนะ จากนั้นก็วิ่งลงมาบอกพ่อกับแม่ว่าทีมพระเอกชนะการแข่งขัน พ่อบอกว่าเยี่ยม จากนั้นก็ดีใจกันยกใหญ่ บนเวทีทุกคนต่างก็ปรบมือให้เสี่ยวไป นางเอกดีใจจนน้ำตาซึม เธอมองไปที่พระเอก แล้วเธอก็พูดว่า คุณเองก็มีโอกาสได้ยืนบนแท่นรับรางวัลอันสูงสุดนั้นมาแล้ว พระเอกพาเพื่อนมาที่ที่หนึ่งซึ่งสวยมาก เขาเล่าให้ฟังว่า หลังจากที่เขาออกจากทีมโซโล เขาก็มาเรียนต่อที่นอร์เวย์ หนานเวย์พาเขามาที่นี่เพราะอยากให้เห็นว่าโลกสมัยนี้มันกว้างใหญ่แค่ไหน ฉันจะได้ไม่ยอมแพ้กับความฝันตัวเองง่ายๆ เขาเลยก่อตั้งสำนักงานทีม เค เอ็น เค ขึ้นมา นายเป็นอัจฉริยะ ซี ที เอฟ พระเอกลงเครื่องมาก็มีนักข่าวและแฟนคลับมารุมสัมภาษณ์กันมากมาย จนมองไม่เห็นนางเอก นางเอกยื่นถือป้ายยินดีต้อนรับหานช่างเหยียน ที่พาทีมกลับบ้าน เธอยืนถืออยู่นานจนเจอกับเสี่ยวไป นางเอกยินดีกับเสี่ยวไปที่เขาได้ตำแหน่งแชมป์โลกด้วย นางเอกถามหาพระเอก เสี่ยวไปบอกว่าพระเอกขึ้นรถบัสไปแล้ว ส่วนเขาไม่อยากให้นักข่าวรุมเลยออกมาช้า นางเอกหน้าเศร้าบ่นว่า งั้นเธอคงไม่ได้เจอเขาแล้ว เสี่ยวไปเลยบอกให้นางเอกตามเขามา ขณะที่พระเอกกำลังจะงีบ เสี่ยวไปก็เข้ามาบอกว่าแฟนพี่มา พระเอกก็ยังนั่งหลับจนกระรันทนไม่ไหวเข้ามาบอกพระเอกว่าเจ๊ใหญ่มายืนถือป้ายต้อนรับกลับบ้านอยู่ข้างล่าง พระเอกลุกขึ้นไปเห็นนางเอกใส่หมวกเขียวก็รีบบอกว่า หมวกเขียวใครเขาใส่กัน นางเอกตอบไปแบบน่ารักว่า มันเข้ากับผ้าพันคอและก็ชุดของฉันนี่ พระเอกถามจะให้ฉันช่วยอะไรไหม นางเอกสั่นหัวแล้วบอกว่า ฉันมารับคุณค่ะ เสี่ยวป้ายสงสารนางเอกเลยบอกให้ขึ้นรถมาก่อนสิ ขืนรอพระเอกชวนได้แข่งตายอยู่ข้างนอกพอดี พระเอกเลยบอกให้นางเอกขึ้นรถ นางเอกก็นั่งห่างซะจนพระเอกหันไปถาม ไม่หนาวหรอ นางเอกบอกว่าฉันไม่หนาวหรอก ฉันสวมเสื้อคลุมอยู่นะ มันกันหนาวได้ แล้วก็มีผ้าพันคอถึงลมจะแรงก็ไม่เป็นไร พระเอกเลยบอกว่า คราวหลังอย่าแต่งตัวแบบนี้เดี๋ยวจะเป็นหวัดเอา นางเอกถามด้วยความซื่อ ไม่ชอบเสื้อผ้าฉันหรอ คราวหน้าอยากให้ฉันแต่งตัวแบบไหนก็บอกได้ เดี๋ยวฉันจะแต่งมาให้ดู ทำเอากระดันกับเก้าเจ็ดนั่งรอนางเอกจนพระเอกทนไม่ไหว ขยับเข้าไปบอกนางเอกว่า รู้ใช่ไหมว่าพูดแบบนั้นคนอื่นจะเข้าใจผิดได้ นางเอกถามเข้าใจผิดเรื่องอะไร แล้วก็ทำหน้างงๆ พระเอกบอกใกล้ๆว่า ต่อจากนี้ห้ามพูดแบบนี้กับใครอีก โดยเฉพาะผู้ชายเข้าใจไหม นางเอกก็พยักหน้า แต่ก็ยังทำหน้างงอยู่ดี พระเอกกับลูกทีมมาถึงสโมสรก็รีบเข้าไปข้างใน นางเอกยืนเก้ๆกังๆไม่กล้าเข้าไป เพราะพระเอกยังไม่ได้ชวน พระเอกเห็นนางเอกไม่ยอมเข้ามา ก็เข้าไปบอกให้เธอตามเข้ามาซะดีๆ นางเอกมัวแต่หันมองนั่นนี่เลยชนพระเอกเข้าอย่างจัง พระเอกเลยบอกให้เธอเดินระวังระวังอย่ามัวแต่มองอยู่ พระเอกเอาน้ำผลไม้มาให้นางเอกและบอกให้เธอรอเขาอยู่ตรงนี้ นางเอกก็รับปาก แต่ด้วยความอยากรู้อยากเห็นจึงเดินชมสถานี และเดินขึ้นไปข้างบน นางเอกเห็นสไลเดอร์ก็นั่งเล่นดู แต่ด้วยความสูงทำให้นางเอกกลัวจนร้องเสียงดัง จนลูกทีมออกมาชมเจ๊ใหญ่ท่าสวยนะเนี่ย พระเอกก็ยังคุยโทรศัพท์ไม่เสร็จ นางเอกเลยแอบถ่ายรูปเขาเอาไว้ พอพระเอกเห็นก็แกล้งดื่มน้ำ แต่พอพระเอกเผลอก็แอบถ่ายอีก พระเอกหันมาก็แกล้งยิ้มเนียนๆแล้วโบกมือให้ พระเอกส่งข้อความบอกว่า ลบซะอย่าดื้อ นางเอกออกอาการดีใจมากที่พระเอกรู้บัญชีวีแชทของเธอ งั้นเขาก็ต้องได้โปรโมชั่นที่ส่งให้สิ ขณะที่นางเอกยืนตื่นเต้น พระเอกก็เรียกให้เธอเข้าไปหาและบอกให้นั่งรอ พระเอกบอกให้นางเอกเอาโทรศัพท์ออกมา นางเอกเลยเอาให้ดูว่า เธอลบรูปเขาหมดแล้ว แต่หลานเมยก็ดันโทรมาถามถึงเรื่องของพระเอกจนพระเอกได้ยิน ทำเอานางเอกเขินหนักมาก ไม่รู้จะแก้ตัวยังไง เธอเลยแกล้งหัวเราะกลบเกลื่อน พระเอกถามชอบเล่าเรื่องฉันให้เพื่อนฟังหรอ นางเอกก็รีบปฏิเสธ เปล่าเปล่าไม่เล่าเลยค่ะ อย่าเข้าใจผิด แค่บางครั้งฉันพูดถึงคุณนิดหน่อย แต่ก็แค่นิดเดียว พระเอกถามพูดอะไรไปบ้าง นางเอกตอบ พวกเขาอยากรู้เรื่องคุณมากๆ ฉันเลยเล่าเรื่องงานของคุณแค่นั้นแหละ พระเอกคุยกับหนานเวและเพื่อนๆเสร็จก็หันไปเห็นนางเอกหลับอยู่ เลยโทรบอกลูกทีมให้เข้ามาในห้อง แล้วหยิบข้าวมาสองกล่องด้วย นางเอกตื่นมาทุกคนก็เข้ามาทักทาย เดโมเอาข้าวให้นางเอก เก้าเจ็ดแซวว่า นี่เป็นครั้งแรกที่ลูกพี่พาเจ๊ใหญ่มากินข้าวที่นี่ ที่ฐานบัญชาการของเรา เดโมหันไปถามเจ๊ใหญ่คิดว่าไงล่ะ นางเอกตอบ ก็ดีนะ เดโมเปิดข้าวให้นางเอกและบอกว่าถ้าไม่ชอบในห้องผมมีขนมอยู่ พระเอกเห็นเดโมพูดไม่หยุดเลยดุและตำหนิเรื่องผลการทดสอบความเร็ว นางเอกเลยยกมือถามว่า ซอฟต์แวร์จัดความไวการตอบสนองคืออะไร พระเอกเลยให้เก้าเจ็ดอธิบาย นางเอกได้ฟังก็บอกว่า ฉันจะออกแบบซอฟต์แวร์ที่ช่วยฝึกมือและตาได้ พระเอกบอกพูดน่ะมันง่าย แต่จะทำได้จริงหรือเปล่า นางเอกบอกว่าถ้าสนใจฉันทำให้คืนนี้ได้เลยนะ ลูกทีมรีบบอกไม่ต้องไม่ต้อง เราไม่สนใจหรอกมันวุ่นวายเกินไป แต่พอเห็นพระเอกหยิบลูกอมขึ้นมา ทุกคนก็เงียบกริบ ตั้งหน้าตั้งตากินข้าวกันต่อ พระเอกเห็นนางเอกเอาแต่มองหน้าเขาเลยโยนลูกอมสีเขียวให้ ทำเอาลูกทีมแซวว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย แปลกใหม่ดีนะแล้วพากันหัวเราะ จนพระเอกดุว่าให้กินข้าวต่อไม่งั้นก็รีบไปซ้อม นางเอกอมลูกอมไปก็ยิ้มหวานไป พระเอกเห็นนางเอกไม่ค่อยกินข้าวเลยถามว่าไม่อร่อยหรือไม่หิว นางเอกบอกว่าก่อนมาฉันกินขนมกับเค้กไปเยอะแล้วเลยไม่ค่อยหิว พระเอกเลยบอกงั้นก็กลับสิ จากนั้นก็พานางเอกมาส่งขึ้นรถ นางเอกพยายามหาเรื่องที่จะคุยเลยบอกว่า เดี๋ยวฉันเขียนซอฟต์แวร์เสร็จจะโทรหานะ พระเอกเห็นนางเอกจ้องมองเขาอยู่นานเลยถามว่าเมื่อไหร่จะเปลี่ยน ไอ ดี WeChat ไม่คิดว่าชื่อยาวไปหรอ นางเอกถามคุณรู้ได้ยังไงว่า ไอ ดี WeChat นั้นเป็นของฉัน พระเอกบอกสัญชาตญาณ นางเอกออกไปก็เป็นห่วงพระเอกไม่เลิก บอกให้เขากลับบ้านได้แล้ว อากาศหนาวนะ นางเอกกลับมาที่ห้องก็นั่งเขียนซอฟต์แวร์ทั้งคืนจนเช้า แล้วเธอก็ส่งข้อความบอกพระเอกว่าฉันเขียนซอฟต์แวร์เสร็จแล้ว ทำให้พระเอกคิดบางอย่างได้แล้วก็เดินยิ้มออกไป พระเอกมารับนางเอก นางเอกบอกว่าฉันเพิ่งทำซอฟต์แวร์เสร็จ คุณลองเอาไปใช้กับคอมคุณจะดีกว่า ถ้าต่ออินเทอร์เน็ตอยู่ คุณใช้มันดูผลการฝึกของคนอื่นๆได้ พระเอกชมว่าฝีมือไม่เลวนี่นา พระเอกได้ชวนนางเอกไปเที่ยวสวนสนุกด้วยกัน นางเอกมานั่งม้าหมุนกับเสี่ยวอาย ลูกของผู้จัดการทีมพระเอก แต่ตาก็เฝ้ามองแต่พระเอกไม่หยุดจนเสี่ยวอ้ายถามว่าชอบเขาใช่ไหม เขามีข้อเสียเยอะแยะ แถมหาข้อดีไม่ได้ มันน่าชอบตรงไหน ถ้าไม่นับเรื่องหน้าตาดี นางเอกรีบเถียง เขามีข้อดีเยอะจะตาย ดีที่หนึ่งเลยแหละ เสี่ยวอ้ายเลยชวนนางเอกไปนั่งเรือ หนูจะให้พวกพี่ได้อยู่กันตามลำพัง จากนั้นก็ตะโกนบอกให้พระเอกซื้อตั๋วให้ พระเอกไม่รู้ตัวว่าโดนเสี่ยวอ้ายหลอกให้มานั่งกับนางเอก ส่วนเสี่ยวอ้ายกลับนั่งเรืออีกลำกับแม่ พระเอกเห็นนางเอกนั่งมองหน้าก็เริ่มอึดอัด ตะโกนถามเสี่ยวอ้ายว่าทำไมไม่มานั่งด้วยกัน เสี่ยวอ้ายบอกว่าลำนั้นคนเยอะจะตาย นางเอกถามพระเอกให้ฉันถ่ายรูปให้ไหม พระเอกตอบไม่ต้อง เสี่ยวอ้ายตะโกนบอกให้นางเอกเข้าไปนั่งใกล้ๆพระเอก เดี๋ยวเธอจะถ่ายรูปให้ นางเอกเข้ามานั่งใกล้ๆพระเอก เสี่ยวอ้ายเรียกชื่อพระเอก จากนั้นก็แอบถ่ายรูปทันที พระเอกตะโกนบอกให้รีบลบ แต่เสี่ยวอ้ายก็บอกว่าฝันไปเถอะ หนูจะเอาไปลงโซเชียล ทำเอาพระเอกโมโห จากนั้นเสี่ยวอ้ายก็แอบถ่ายอีกหลายรูป นางเอกก็โพสท่าน่ารัก ผิดกับพระเอกที่บ่นว่าจะไปตีเด็กท่าเดียวจนนางเอกขำ พระเอกขึ้นฝั่งก็พยายามขอมือถือ แต่ก็โดนเสี่ยวอ้ายพูดกวนว่า พระเอกอายุสามสิบแล้วมีทั้งตีนกาหน้าผากก็ย่น ใครเขาจะอยากถ่ายรูปคุณกัน เสี่ยวอ้ายเห็นพระเอกนั่งเล่นเกมเลยมาท้าแข่ง แต่ก็แพ้ไม่เป็นท่านางเอกเลยปลอบใจและขอพระเอกลองเล่นดู แล้วนางเอกก็เล่นได้คะแนนเยอะจนพระเอกชม ว่าทำคะแนนได้สูงกว่าเขาอีก ทำให้เสี่ยวอ้ายดีใจสุดๆที่นางเอกปราบพระเอกได้ ผู้จัดการเห็นนางเอกนอนหลับกับเสี่ยวอ้ายเลยพูดกับพระเอกว่าพ่อแม่เลี้ยงเธอมาดีจริงๆ เด็กสาวก็ต้องแบบนี้แหละ ซื่อตรงใส่ซื่อ ผู้จัดการถามพระเอกว่าไม่คิดจะลองคบหากับเธอดูหรอ หลังจากลงรถเสี่ยวอ้ายก็บอกนางเอกว่าอย่าลืมดูรูปพวกพี่สองคนในโซเชียลนะคะ นางเอกเปิดดูก็เห็นภาพคู่ของเธอกับพระเอกก็นั่งยิ้มหวาน เสี่ยวอ้ายบอกลานางเอกด้วยท่าหัวใจแสนหวาน พระเอกพานางเอกกลับมาที่สโมสรเพื่อให้เธอทดสอบซอฟต์แวร์ เขาบอกว่าอีกหนึ่งชั่วโมงเขาจะกลับมาหา นางเอกไม่อยากอยู่คนเดียวเลยอ้อนว่าขอไปด้วยให้ฉันอยู่ใกล้ๆคุณได้ไหมพระเอกถามเธออยากตามไปห้องฉันหรอนางเอกทำหน้าตกใจห้องคุณหรองั้นไม่เป็นไรค่ะฉันรออยู่ที่นี่ก็ได้นางเอกนั่งรอพระเอกจนค่ำด้านพระเอกก็เผลอหลับไปไม่รู้ตัวรู้ตัวอีกทีก็ค่ำแล้วเลยรีบมาหานางเอกนางเอกที่นั่งแกวอยู่มาเห็นพระเอกมาก็รีบบอกว่าฉันติดตั้งซอฟต์แวร์เสร็จแล้วจากนั้นก็อธิบายการเล่นให้พระเอกดูพระเอกเข้ามาดูไกลๆทำเอานางเอกใจสั่นหวั่นไหวไม่น้อยและรีบลุกขึ้นหนีไปและบอกให้เขาลองเล่นดูพระเอกลองเล่นโชว์ลีลาก็ได้คะแนนเยอะจนนางเอกชมพระเอกถามนางเอกว่าคอแห้งไหมพร้อมกับส่งเบียร์ให้นางเอกถามนั่นมันเบียร์นี่พระเอกเลยพูดว่าเด็กน้อยไม่ดื่มเหล้าสินะเดี๋ยวไปเอาน้ำมาให้นางเอกได้ยินก็เคืองรีบบอกว่าฉันไม่ใช่เด็กน้อยนะดื่มได้ค่ะนางเอกดูข้างกระป๋องแอลกอฮอล์ สามเปอร์เซ็นต์ เองก็คงคล้ายๆน้ำเปล่าแหละจากนั้นก็ดื่มไปหมดกระป๋องไม่นานนางเอกก็รู้สึกร้อนวูบวาบบอกพระเอกว่าเธอร้อนจังพระเอกเลยถามร้อนหรอก็เปิดแอร์แล้วนะไม่นานนางเอกก็เข้ามาจู่โจมเอาแก้มของเธอไปแนบชิดกับแก้มของพระเอกและถามพระเอกว่าหน้าฉันร้อนจริงๆไหมล่ะจากนั้นก็กอดคอพระเอกไว้และถามว่าชอบซอฟต์แวร์นี่ไหมคะพระเอกแกะมือออกถามนางเอกว่าเมาหรอนางเอกดันตัวพระเอกเข้าไปชิดผนังแล้วถามว่าจะพูดกับฉันแค่นี้เองหรอไม่มีเรื่องอื่นแล้วหรือไงจากนั้นก็เอาหน้าไปวางอยู่บนหน้าอกพระเอกและถามว่าคุณชอบซอฟต์แวร์ตัวนี้หรือเปล่าตอนฝนตกหนักเมื่อวันก่อนฉันก็ไปรับคุณซอฟต์แวร์ตัวนี้ฉันก็ทำให้คุณบอกว่าชอบหน่อยไม่ได้หรอพระเอกก้มลงไปดมนางเอกและพยายามจะแกะมือนางเอกออกจากตัวเขาแต่ก็โดนนางเอกจับไว้แน่นตัวก็แนบชิดกับผนังไปไหนก็ไม่ได้เลยบอกว่าฉันชอบซอฟต์แวร์ที่เธอเขียนเธออย่าเบียดฉันขนาดนี้ได้ไหมนางเอกบอกโอเคและยอมปล่อยมือพระเอกจากนั้นก็หัวเข้าไปซุกในอกเขาแทนพระเอกไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเลยบอกว่าฉันจะไปหาคนมาทดสอบซอฟต์แวร์ตกลงนะเมื่อเห็นนางเอกตกลงก็ค่อยๆจับหัวของเธอออกและบอกให้นั่งรอแต่นางเอกก็เข้ามากอดเขาไว้จนพระเอกถามว่าจะทำอะไรด้านข้างนอกบรรดาลูกทีมของพระเอกก็เอาของหวานมาให้เจ๊ใหญ่ลูกพี่จะเอาด้วยไหมแต่เมื่อไม่มีใครตอบก็ชวนกันออกไปพระเอกเห็นนางเอกกอดคอเขาไม่เลิกเลยถามว่าฉันให้ของขวัญเอาไหมเมื่อเห็นนางเอกสนใจก็รีบบอกให้เอามือออกก่อนฉันจะไปเอาของขวัญมาให้จากนั้นก็บอกให้นางเอกมานั่งและบอกให้เธอรออยู่ที่นี่นางเอกก็พยักหน้าตกลงพระเอกค่อยๆย่องออกไปนางเอกก็ค่อยๆตามหลังมาพระเอกได้ยินเสียงนางเอกหัวเราะก็กลัวคนอื่นจะได้ยินเลยคว้าตัวนางเอกเข้าไปในห้องด้วยความเมานางเอกก็เดินโซซัดโซเซไปนอนบนเตียงพระเอกพระเอกพยายามเข้ามาบอกว่านอนไม่ได้นะเกิดคนอื่นมาเห็นเข้าจะเข้าใจผิดจากนั้นก็พานางเอกไปนั่งโซฟานางเอกเห็นตัวต่อเลยเข้าไปจับสักหน่อยพระเอกเข้ามากอดเอวไว้และบอกว่าอย่าไปจับมันนางเอกไม่พอใจสะบัดออกจนหัวพระเอกชนเข้ากับตาข่ายและเป็นแผล แถมยังต่อว่าที่เขาไม่เปิดไฟ คงคิดไม่ดีไม่ร้ายกับเธอแน่ๆห้ามค่ะ พระเอกเปิดไฟเสร็จก็บอกนางเอกว่านั่งเฉยๆเป็นเด็กดีนะ อย่าไปไหนอย่าเตะเข้าใจไหม จากนั้นก็ไปทำแผล นางเอกไม่ยอมเดินมาเปิดกล่องเห็นสร้อยก็ลองเอามาใส่ดู จากนั้นก็หันไปถามพระเอก อันนี้ให้ฉันหรอ สวยจังเลย พระเอกบอกให้นางเอกรีบวางลง แต่เมื่อเห็นนางเอกชอบก็เอ็นดูเลยบอกว่าก็ได้ให้เธอนั่นแหละ นางเอกโผล่เข้ามาซบอกแล้วบอกว่าขอบคุณนะ จากนั้นก็หลับอยู่บนอกของพระเอก พระเอกก็ใจสั่นไม่น้อย ก้มมองนางเอกยังเอ็นดู จนจมูกของเขาชนกับปากนางเอกเข้า เขาตกใจรีบห้ามใจตัวเอง นางเอกก็ยังกอดคอเขาและหลับอยู่บนอกของพระเอกอย่างนั้น พระเอกยืนนิ่งยอมให้เธอซบและลูบหัวเธอยังแผ่วเบาจนเผลอยิ้มออกมา พระเอกรู้สึกดีจนเผลอหลับไปกับนางเอก พระเอกพานางเอกมานอนบนโซฟาและพยายามเรียกให้ตื่น แต่นางเอกก็ยังคงหลับไม่รู้เรื่อง บรรดาลูกทีมเข้ามาเห็นกระป๋องเบียร์ที่พระเอกกับนางเอกดื่มก็คิดกันไปใหญ่ พระเอกมาเห็นก็รีบตะโกนถามว่ามาทำอะไรกัน ทุกคนเลยบอกว่าพวกเราจะมาอาบน้ำ พระเอกพยายามชวนคุยและบอกให้ทุกคนหาแฟนได้แล้ว ยกเว้นเดโมยังเด็กอยู่ จากนั้นก็พยายามสื่อว่า อย่าให้เรื่องรักๆใคร่ๆหลุดออกไปล่ะ ทำเอาบรรดาลูกทีมสงสัย ทำไมอยู่ดีๆถึงพูดเรื่องรักๆขึ้นมาหรือว่าลูกพี่กับเจ๊ใหญ่มีอะไรกันหรือเปล่านะ พระเอกรีบดุให้ทุกคนไปอาบน้ำ พระเอกเอากระเป๋ากลับมาให้นางเอกและโทรหาหลานเมย หลานเมยเห็นเบอร์โทรศัพท์นางเอกก็รีบถามว่าเป็นยังไงบ้าง ไปเที่ยวกับพระเอกมา คืบหน้าบ้างไหม ได้จูบกันหรือยัง พระเอกได้ฟังก็บอกว่าสวัสดี ฉันหานชางเหียน ทำให้หลานเมยตกใจมาก แล้วเรื่องราวของพวกเขาจะเป็นอย่างไร พระเอกจะคลั่งรักขนาดไหน รอติดตามกันได้ในตอนหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ